วันเพ็ญเดือนสิบสอง น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวง วันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะ ส่งให้เราสุขใจ
ในชุดการแสดงที่ชื่อว่า คนสวย บี วาย พี ค่ะ
วันเพ็ญเดือนสิบสอง
เทศบาลเมืองบึงยี่โถ ได้จัดงานประเพณีลอยกระทงขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เด็กเยาวชน และประชาชนได้รับความสุขและตระหนักในความสำคัญ และเห็นคุณค่าทางวัฒนธรรม บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีกล่าวเปิดงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของเทศบาลเมืองบึงยี่โถ
ไม่เพียงแค่นำกระทงไปลอย แต่มันแฝงไว้ด้วยความรักความสามัคคีนะครับ ความสวยงามของประเพณี แล้วก็ความกตัญญูรู้คุณที่ อย่างน้อยพวกเราเป็นผู้ใหญ่นะครับ ก็ถ่ายทอดนะครับ สิ่งดีๆที่แฝงไว้ใน ประเพณีดังกล่าวนี้ให้กับน้องๆเยาวชนได้รับรู้บัดนี้นะครับ ได้เวลาสมควรนะครับ ผมขอเปิดกิจกรรมสืบสานประเพณีลอยกระทงของเทศบาลเมืองบึงยี่โถณบัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ